สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ วันนี้มาพบกับช่องลูกอีสานบ้านนา Channel นะครับเนาะ วันนี้พาพี่พาน้องมากินนี่ครับ ก้อยเนื้อครับผมก้อยเนื้อขมๆครับผม ได้ก้อยเนื้อมาเนาะครับเนาะ การพาพี่พาน้องมาส่วนกินคือเก่าครับผม แล้วก็ มีข้าวเหนียวครับผม ข้าวเหนียวเนาะ ข้าวเหนียว กินกับก้อยเนาะครับเนาะแซ่บๆครับผมมื้อนี้ ผักกับก็มี แตงกวาครับแตงกวา มะเขือนะครับเนาะมะเขือเปราะ โหระพาครับผมแล้วก็มีพริก ลูกโดด กระเทียมครับผมบ่เว้าหลายนะครับเนาะมากินนำกันเลยครับ มากินข้าวนำกันครับผม มาเอิ้นพี่เอิ้นน้องสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ มาเป็นกำลังใจมาเบิ่งมาชม นำกันเด้อครับพี่น้องมากินนำกันครับ มาลงมือเลยครับ ก้อยขมแซ่บๆครับมื้อนี้ ครับข้าวเหนียวร้อนๆเลยครับ ใส่ข้าวเหนียวร้อนๆเลยมื้อนี้ แต่บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะก้อยเด้อครับมื้อนี้ กินก้อย ก้อยขมๆนำกันครับนี่แซ่บๆ อืม แซ่บ แซ่บแน่นอนเลยพี่น้อง ผักครับเราก็มีแตงกวาเนาะ อืม กรอบๆ นั่นนี่มันก็ใส่ไอ้ผ้าขี้ริ้วนะครับเนาะ ไม่ผ้าขี้ริ้วครับ อ่า ตับ นะครับเนาะตับหวาน แซ่บเข้ากันเลยครับพี่น้อง ชาติลูกโดดครับ อืม ลูกโดดก็เอาเรื่องด้วยกัน กินน้ำได้กับแซ่บน้ำนั้นเนาะครับเนาะก้อยเนื้อเนี่ย ก้อยเนื้อเนี่ยต้องเนื้อข้าวเหนียวครับ อืมมะเขือครับ มะเขือกรอบๆเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บด้วยครับพี่น้อง แซ่บด้วยครับมื้อนี้ เข้ากันนะครับเนาะ บรรยากาศฝนตก <laughs> ฝนตกข้างนอกครับพี่น้อง อืม แซ่บเข้ากันครับไอ้ก้อยเนื้อขมๆเนาะถือใจครับมีลูกโดดพร้อมครับนี่ จัดลูกโดดไปพร้อม นะครับแซ่บน้ำกันเลย อืม แน่นอน แซ่บดี อืม เขือกรอบ มากินนำกันเด้อครับพี่น้อง วันนี้ได้ก้อยเนื้อครับผม ก้อยเนื้อขมๆแซ่บๆ ครับ จัดลูกโดดไปอีกสัก เม็ดหนึ่ง เข้ากันพอดี อืม ครับมากินน้ำกันเด้อครับพี่น้อง แซ่บๆนะครับมื้อนี้ ก้อยเนื้อขมๆ มื้อนี้ขอเป็นสายดิบเนาะครับเนาะ <laughs> สายดิบจังมือแน่เด้อครับ ต้องขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะ ผู้เพิ่นที่เพิ่นบ่กินดิบเนาะครับเนาะขอโทษขออภัยครับ แกมกับบักเขือกับเข้ากันเนาะพี่น้อง กรอบๆด้วยครับบักเขือ อืม จัดลูกโดดอีกเครื่องเม็ด ยำเข้าไปเลยครับ แซ่บๆนำกันครับพี่น้องครับมื้อนี้ ก้อยขมเนาะครับเนาะ อืม แซ่บ แซ่บแน่นอน ขอโทษขออภัยพี่น้อง ที่เพิ่นบ่กินดิบนำแน่เด้อครับ พี่น้องท่านได้กินดิบก็มาแซ่บนำกันเด้อครับมื้อนี้ กินลูกโดดไป สามสี่ เม็ด ลูกโดดเริ่มทำงานแล้วครับ เริ่มเผ็ดแล้วเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ ก้อยขมกับ ก้อยดิบนี่ก็บ่ได้กินทุกมื้อเนาะครับเนาะ ก็โดนๆกินเทื่อนึงครับ กินทุกมื้อบ่ได้ครับ ต้อง ดูแลสุขภาพนำเนาะครับเนาะ เอา จัดอีกเม็ด นะครับ ตับหวานพี่น้องตับหวานสิทธิ์สุดท้าย อืม หวานจ่วยๆเลย ตับหวาน ครับผมพี่น้องครับมื้อนี้ ก้อยเนื้อขมๆเฮาก็เบิดแล้วนะครับเนาะ แซ่บครับมื้อนี้แซ่บ ขอบคุณ พี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆครับผม ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้เนาะครับเนาะ มื้อนี้ พาพี่พาน้องมากินก้อยขม ครับผม ก็เบิดแล้วเนาะครับเนาะ ข้าวเหนียวก็ เหลืออยู่น้อยเดียว เก็บครับผมมื้อนี้ก็แซ่บครับผม ขอบคุณหลายๆสำหรับกำลังใจทุกท่านนะครับเนาะที่เข้ามารับชมให้ผมนะครับเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปในภายภาคหน้าในเด้อครับ สิปรับปรุงเฮ็ดช่องไปเรื่อยๆครับผม ฝากรับชม แล้วก็ฝากติชมในเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม